ในช่องกระปัดโต EP 2วันนี้เราจะเล่นคิวินเนมา
อย่าสายแบบคุณโน้ตสิ
กับ Skill Mode ก่อนแล้วค่อยเล่นคิดมาก เพราะว่าพ่อผมอยากให้ผมเล่น เก็บไว้เป็นความลับ ใช่ก็เพราะว่ามันพอดีน่ะ วันนี้เราจะเริ่มด้วย
Royal House สร้างบ้าน
นะไปซุปกันดิ ยิงยาวปากกระเป๋ายิงซุปโอเควิลเลียมชนะ ผ่านบ้าน
ใหม่ S26 Gold สฟิงโกไมลินเพิ่มขึ้นอีก
โอเค ได้ประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค
ผิดนิดเดียวเองนิดเดียวจริงๆไม่ใช่ขอเอากลับไปดูใหม่สิ ผิดนิดเดียวจริงๆไม่ใช่ดูนะ ผิดนิดเดียวจริงๆ โอเคนะเราเชิญรับคน skill mode มาตั้งนะครับ ผมจะได้ไม่ค่อยของพวกมันเลยไม่ได้พามพาม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชื่นในชีวิตคุณ
ซ้อมจนถึง
จากอังกฤษ
ไอ้นั่นได้ยัง ลองซ้อมคอร์ดก่อนดิ
หาจากไหนดีหาจากไหนดี
หาได้ที่คาร์โฟแคชค่ะ เพราะเรารับมอเตอร์ไซค์มากขึ้นให้วงเงินเต็มร้อยยังสู้ทุกปัญหา
เจอเรื่องร้อนก็ยังเย็นได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็นทันทีที่ใช้พร้อม10การปกป้อง เย็นสบายยาวนาน พร้อมทุกเดทไม่มีพลาด Nivea Men Cool Kick
เอาใหม่ตึงตึงตึง ตึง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 
NMax อะมัน Max เอาเรื่อง
เราก็ไปเล่นอีกคีย์หนึ่งอันเดียวกัน
โอเคนะครับ
เอายังผมยังไม่ได้อ่านเลย
ขอเล่นรอบ
ไปสอง
ขอเล่นรอบสองนะครับขอพักแป๊บนึง รอบสอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง เออผมลืมบอกไปเสียงทีวีน้องนะ
หมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยทองแดง รับประกันสูงสุด 10 ปี ประหยัดไฟเบอร์ 5 ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก Carrier